F/A-18 Hornet คือหนึ่งในชื่อที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในโลกของอากาศยานรบสมัยใหม่ เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ด้วยสมรรถนะที่หลากหลายจึงถูกนำไปใช้โดยกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก การพัฒนาของ Hornet เริ่มขึ้นช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 และเข้าประจำการในช่วงทศวรรษ 1980 มันถูกออกแบบด้วยเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลังและความคล่องตัวสูง สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการรบในอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ชื่อของมันยังแสดงถึงความสามารถหลายบทบาทอย่างชัดเจน ตัวอักษร F หมายถึง Fighter และ A หมายถึง Attack จึงเป็นได้ทั้งเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินโจมตีในลำเดียวกัน การออกแบบของ F/A-18 Hornet ทำให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ความยาวลำตัวประมาณ 17 เมตร ปีกกว้างประมาณ 12 เมตร สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงสุดที่ระดับแมค 1.8 ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404 2 เครื่องให้แรงขับมหาศาลและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ระยะปฏิบัติการราว 2,000 กิโลเมตร และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อเพิ่มความสามารถได้อีก จุดเด่นอีกประการคือความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง AIM-9 Sidewinder และ M120 AMRAAM ไปจนถึงอาวุธอากาศสู่พื้นเช่น AGM-65 Maverick พร้อมด้วยปืนใหญ่อากาศ M61 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรที่ทรงพลังสำหรับการรบระยะประชิด สิ่งที่ทำให้ Hornet แตกต่างคือความสามารถในการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน มันถูกออกแบบให้ทนทานต่อแรงกระแทกจากการขึ้นและลงจอด มีระบบ tailhook และปีกที่สามารถพับเก็บได้เพื่อประหยัดพื้นที่ สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพเรือสหรัฐสามารถแสดงพลังทางอากาศได้ทุกที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ในทุกสภาพอากาศ Hornet ก็พร้อมทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทั้งเรดาร์ระบบชี้เป้าและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ Hornet ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของตนเองในหลายสนามรบ ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามอิรักไปจนถึงอัฟกานิสถานมันถูกใช้ทั้งในการคุ้มกันน่านฟ้าและโจมตีภาคพื้นดิน ความน่าเชื่อถือและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป ทำให้หลายประเทศเลือกเข้าประจำการ เช่นออสเตรเลีย แคนาดา สเปน ฟินแลนด์ และคูเวต ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการพัฒนา Hornet ในหลายเวอร์ชั่นหนึ่งในนั้นคือ F/A-18E และ F/A-18F Super Hornet ที่มีเครื่องยนต์ทรงพลังยิ่งขึ้น ลำตัวยาวกว่าเดิมและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้า ปัจจุบัน Super Hornet ถือเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังมีรุ่นพิเศษอย่าง FA-18G Growler ที่เน้นด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สามารถรบกวนเรดาร์และระบบสื่อสารของศัตรู ทำให้เป็นอาวุธที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ F/A-18 Hornet ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและการออกแบบ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเครื่องบินลำเดียวสามารถทำได้หลายบทบาทและยังคงไว้